เฮ้ยก๊อฟ
ครับ
ทำไมรถมันกินทรายวะ
แต่เมื่อวานก็ยังปกติอยู่เลยนะครับพี่
ใช่เปล่า
ใช่พี่
เฮ้ย เมื่อวานเผลอไปลงหลุมนิดเดียวเอง โอ้โห กินซ้ายเลยเหรอวะ โอ้อย่างงี้จะไปแคมป์เนี่ยตายแล้วตายแล้วจะไปกางเต็นท์
แล้วแบบนี้ต้องหาร้านตั้งศูนย์ไหมครับพี่
จริง ๆ แล้วถ้าเกิดมาทางโซนเนี้ยปทุมธานีเนี่ย ถ้าตั้งศูนย์นะถามว่าร้านไหนๆก็ตั้งได้แหละ แต่ถ้าความไว้เนื้อเชื่อใจนะสำหรับพี่ต้อง AC Power เพราะว่าจริง ๆ รถพี่เนี่ยล้อมันใหญ่มันเป็นสไตล์ออฟโรดแต่ที่เนี่ยเขาชำนาญการมาก เพราะว่าเครื่องมือเนี่ยที่เขาเอาเข้ามาเนี่ย โอ้โห ทันสมัยเลยแหละ
ครับ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าไหนๆก็จะผ่านแล้วเดี๋ยว ไปหาพี่ส้มดีกว่า
จัดไปครับพี่
อ่า พี่ส้มตั้งตัวให้หน่อย
เดี๋ยวจัดการให้ครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่ต้อมเรียบร้อยไหมรถผม
เรียบร้อยครับผมจัดการให้เป็นที่เรียบร้อย
เรียบ
แต่ยังไม่เรียบร้อยดีกำลัง
ยังไงฮะ
ใส่อะแดปเตอร์รองให้อยู่
อ๋อ
ใส่อะแดปเตอร์แล้วอยู่แต่ศูนย์ล้อเนี่ยเรียบร้อยเนียนกริบครับเนียนกริบ
เห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยผมไว้ใจมาก ผมบอกตรงว่าต้องมาที่นี่สำหรับตัวผมนะ ท่านอื่นยังไงผมไม่รู้
ครับผม ครับ
แต่ผมไว้วางใจที่นี่เนื่องจากว่าผมชอบเครื่องไม้เครื่องมือของพี่โดยเฉพาะยี่ห้อฮันเตอร์
ครับ Hunter
เออ
เบอร์หนึ่งแล้วครับ อย่างนี้ Hunter เนี่ยเป็นเครื่องตั้งศูนย์จากอเมริกา ตอนแรกก็ผมใช้เครื่องตั้งศูนย์จาก HPA
ครับ
เป็นอิตาลี
อืม
ผมใช้ HPA เนี่ยมาทั้งหมด 3 ตัว
สามตัวแล้ว
3 3 เครื่องมี 3 เครื่องเรียงพร้อมกัน
แล้วมันยังไง
ทีนี้ปัญหาของของ HPA ก็คือ มันจะเป็นรุ่นที่ระบบปฏิบัติการเนี่ยมันจะเป็นทันสมัยสู้ Hunter ไม่ได้
ฮันเตอร์มันมันทันสมัยกว่ายังไงพี่
ทันทันสมัยกว่าตรงที่ว่าอย่างอย่างตัว HPA เนี่ยกล้อง 1 ตัวจับ2 target หรือว่าจับล้อหน้าล้อหลัง
อืม
ซ้ายขวาก็คือใช้กล้องทั้งหมด 2 ตัว
ครับ
จับล้อทั้งหมด 4 ล้อแต่พอเป็น
ครับ
Hunter เนี่ยกล้องล้อละตัวเลย
ล้อละตัว
ล้อละตัวเลย
เฮ้ยล้อละตัว คือเครื่องหนึ่งมันมีกล้องล้อละตัวก็คือสี่ตัว
สี่ตัวเขาเรียกว่า
อ๋อ
Hawkeye เป็นตัวใหม่ ตัวนี้เป็น Hawkeye ตัวใหม่คือซ้าย
โอ้โห
2 ตัวกล้องซ้ายจะจับล้อหน้าล้อหลัง แยกกันกล้องขวาก็จับแยกกันระหว่างล้อหน้าและล้อหลัง จึงทำให้เวลาการตั้งศูนย์เนี่ยเวลาปรับมุมล้อต่างๆเนี่ยมันเสถียร
ครับ อ
stable และแม่นืยำที่ที่สำคัญไม่แม่นยำเท่านั้นนะครับทำงานโคตรไว
ม เป๊ะ มันใช้กล้องล้อละตัวเหมือนช่วยกันดูอ่ะ เหมือนมีคนสี่คนช่วยกันดู
มัน มันอ่านเร็วมาก แล้วคำนวณเร็วมาก
เออ
แล้วก็การ
ครับ
run เครื่องเนี่ยค่อนข้างจะเร็ว ผมลองสั่งมาหนึ่งตัว แล้วมันใช้ดี ผมยอมถอด HPA ลงหนึ่งตัว แล้วผมซื้อเพิ่มอีกหนึ่งตัวทันที
อืมก็คือว่าใช้พิสูจน์แล้วมันดีจริงๆมันแม่นยำนะครับ
ดีจริง
แล้วมันก็ตรงเป๊ะคืออย่างนี้ที่ผมมาเพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ ตรงเป๊ะ ครับ
ทำไมผมต้องไว้วางใจที่นี่ เพราะว่าผมเป็นคนชอบแต่งรถ และรถของผมถือเป็นออฟโรดก็จริง ล้อเขาไม่ล้นแต่ไปใส่ให้มันล้น
ไม่ล้น ชอบล้น
อ่า ก็เลยอยากจะรู้ว่าไอ้อย่างเงี้ยมันตั้งศูนย์ได้ไหมพี่
ตั้งได้ครับ การตั้งศูนย์ล้อเนี่ยมันไม่เกี่ยวจะล้อล้นล้อหุบล้อยื่นนั่นคือเป็นออฟเซ็ตของล้อแต่การตั้งศูนย์ล้อเป็นการตั้งให้มุมล้อสัมพันธ์กับช่วงล่าง
อืม มันกินไหมสมมติถ้าเกิดล้อถามมานอกมันกินนอกกินในกินไหม
ฮะ กินนอกกินในก็ต้องดูว่ามุมล้อผิดที่มุมไหน ผิดที่ camber หรือผิดที่มุม toe
อืม
อ่าฉะนั้นการกินของล้อยางก็จะบ่งบอกถึงลักษณะของช่วงล่างที่ไม่เหมาะสม
ครับ
หรือมุมล้อที่ผิดอยู่ หรือโช้คอัพของคุณเสีย ยางก็จะกินอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นการกินนอกกินใน การกินของยางจะกินเรียบหรือกินเป็นบ้างกินเป็นลอนเนี่ยมันบ่งบอกถึงลักษณะของช่วงล่างของคุณที่ต้องปรับปรุงแก้ไข
อื ม
โดยตรงเลย อันนี้โดยตรงเลย
แล้วอย่างนี้มันเกี่ยวไหมถ้าล้อรถแล้วมันจะสั่น
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
สั่นสั่นมาจากไม่กลมล้อไม่กลมยางไม่กลม
อุ๊บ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 เลยอุ๊บก่อน วันนี้เอาแค่นี้
เอาแค่นี้นะ
ไม่ได้ เดี๋ยวคราวหน้าผมอยากจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้กันว่าเฮ้ยไอ้ล้อเนี่ยคำว่าไม่กลมเนี่ย
ได้เลยได้เลย ได้เลยครับ
เฮ้ยสมมุติว่าล้อผมมันไม่กลมหมายถึงว่ามันขับไม่ได้เลยเหรอวะ แล้วมันจะพอที่จะถ่วงช่วยได้ไหม และไอ้ถ่วงจี้ทำไมต้องจี้
อื
อันไหนอืมอย่าเพิ่ง
มคันปากอืม
อืมใจเย็นเอาไว้ติดตามตอนต่อไปฮะ
คันปากมากเลยนะครับ
อืมอย่าเพิ่งให้อุบไว้ก่อน
เอาเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับไม่ได้
คันมากเลยนะ
เดี๋ยวรอดู EP หน้า
เป็นไงบ้างครับพี่หลังจากตั้งศูนย์เสร็จแล้วพี่
โอ้โคตรชิลอ่ะ ผมบอกให้ อย่าบอกว่าเหมือนได้รถใหม่เหมือนได้รถเดิมกลับมา
ครับ
อ่ะนี่เป็นไงปล่อยมือขับได้เลย เห็นป่ะอ่ะแต่แต่ไม่แต่อย่าไปทำตามนะ อันนี้คือให้ดูเฉยๆว่าปล่อยมือเนี่ย ขับมันก็ยังตรงเห็นป่ะ
ครับ
ตรงเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับพี่
เรื่องตั้งศูนย์ถามว่าตั้งตรงไหน ตั้งได้หมดครับ บางทีช่างมีฝีมือในประเทศไทยอีกเยอะก็มี แต่สำหรับผมผมมั่นใจใน AC Power ทั้งอุปกรณ์นะนะครับ แล้วก็เครื่องตั้งศูนย์อะไรต่างๆ เนี่ย มันรู้สึกว่ามันตอบโจทย์สำหรับรถในสไตล์ของผม
ครับ
รถเดิมตั้งได้ไหมสบายมาก ไม่จำเป็นต้องออฟโรดก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะเลือกตั้งศูนย์แล้ว เลือก AC Power ไว้ในใจพวกคุณแล้วกันนะ ต้องมาโดน ไปแล้วเว้ยอืมปล่อยมือได้เลย